ตอนนี้คุณอย่าลืมว่า ภายในเนื้อน้ำมันเกียร์เนี่ย จาก 100% เนี่ยนะครับพอเกิน 65 องศาเซลเซียสเนี่ย มันจะขยายตัวเป็น 130% เนื้อน้ำมันเกียร์
ครับ
ขยายตัวนะฮะเมื่อขยายตัวแล้วเนี่ย ประมาณสัก 4 ชั่วโมงให้หลังเนี่ย ไอ้ความร้อนที่มันขยายตัวน้ำมันเกียร์ขยายตัวเนี่ย มันก็จะคายน้ำออกมาส่วนที่เป็นไอน้ำเนี่ยอันนี้เป็นเสื้อเกียร์เป็นเพดานเสื้อเกียร์
ครับ ครับ
ไอ้น้ำไปไหนไอ้น้ำก็มาเกาะติดอยู่ที่เพดานเสื้อเกียร์นี้
ครับ
นะฮะเสร็จแล้ว สัก 7-8 ชั่วโมงให้หลังหรือถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยช่วงตี 4 ตี 5ในอากาศเย็นสนิทไอ้น้ำเนี่ยมัน condensate ตัวเองเป็นหยดน้ำลงมาปนในเนื้อน้ำมันเกียร์
ครับ
นะฮะ ฉะนั้นถ้าคุณพฤติกรรมคุณใช้รถแบบนี้นะครับไปประมาณสัก1 ปีเนี่ยน้ำจะอยู่ในเนื้อน้ำมันเกียร์ของคุณเนี่ยสมมุติว่า8 ลิตรเนื้อน้ำมันเกียร์เนี่ยคุณจะมีน้ำเพิ่มเกือบ1 ลิตร
โอ้ในน้ำมันเกียร์
แต่ว่าน้ำมันเกียร์หรือ ATF Automatic Transmission Fluid เนี่ย เขา solution ให้มันรวมตัวกับน้ำได้
ครับ
นะฮะ ฉะนั้น คุณไม่รู้สึกอ่ะคุณสามารถใช้ไปได้เรื่อยเกียร์
ครับ
ไม่เหมือนกับเครื่องยนต์ถ้าเครื่องยนต์นี่ถ้าไอ้ประเก็นฝาสูบแตกน้ำเข้าเครื่องน้ำเข้าฝาสูบอะไรเนี่ยมันเป็นนมชัดเจนเห็นเลย
ใช่ครับ
นะฮะความร้อนมันปี๊ดเลยแต่ในน้ำมันเกียร์เนี่ย มันจะมีตัวที่สามารถ dilute เป็นเรื่องเดียวกันได้น้ำกับน้ำมันเกียร์เนี่ยเป็นตัวเดียวกันได้นั้นคุณยังใช้ได้แต่ว่านั่นคือตายผ่อนส่งแล้ว
ครับ ครับ อาครับ
นะครับการตายผ่อนส่งของอายุเกียร์แล้ว
ครับ
เกียร์ลูกนั้น1 life cycle หรือ1วงรอบเกียร์เนี่ย ทุกบริษัททั้งบริษัทผลิตเกียร์ทั่วโลกเนี่ยบริษัทแม่หลักๆเนี่ยมี8บริษัทผู้ผลิตเกียร์เนี่ย
ครับ
ก็ specific ให้1วงรอบของอายุเกียร์เนี่ย life cycle เนี่ย 600,000 กิโล
โอ้ครับผม
แต่ถ้าพฤติกรรมคุณใช้รถแบบนั้นนะฮะ
ครับ
แล้วก็พฤติกรรมของบรรดาศูนย์รถยนต์ทั้งยุโรปทั้งญี่ปุ่นทั้งเกาหลีในเมืองไทยเนี่ย
ครับ
มีการให้ถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเกียร์โดยใช้ระยะทางบำรุงรักษาเนี่ยใช้ของ European เนี่ยตารางบำรุงรักษายุโรปเนี่ยมาถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เนี่ยตัวนั้นไม่รอด
ครับ
นะ 60,000 กิโลนี่น้ำอยู่ในเนื้อน้ำมันเกียร์นี่เป็นลิตรแล้ว